I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่พอสโคชี้บรูโน่ไม่เหมาะกับระบบทีมหนุนแมนยูควรขายถ้าได้ราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ล่าสุดทางด้านพอสโคได้ออกลงแนะนำให้ทีมปีศาจแดงอดีตต้นสังกัดทำการปล่อยตัวบรูโน่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพราะข้อเสนอ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่สโมสรจากซาอุดีอาระเบียที่ยื่นมาเพื่อแลกกับการคว้าตัวบรูโน่ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้และก็คงจะไม่มีโอกาสที่ดีแบบนี้เข้ามาอีกครั้งนอกจากนี้ทางด้านสโคตำนานของปีศาจแดงยังเชื่อว่าตัวของบรูโน่อาจจะส่งผลเสียต่อแผนการเล่นของรูเบนอโมริมมากกว่าที่จะให้ผลดีนะครับเพราะทางด้านสโคมองว่าบรูโน่ทำให้ระบบของทีมสับสนโดยตอนนี้ตัวของบรูโน่วัย สามสิบ ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าเป็นเป้าหมายหลักในการคว้าตัวของสโมสรอัลฮิลาลยักษ์ใหญ่จากซาอุดีอาระเบียโปลีก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดตัวขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้และเป็นที่เข้าใจกันว่าสโมสรอัลฮิลาลได้ทำการเจรจากับตัวแทนของบรูโน่มาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับสัญญามูลค่ามหาศาลสูงถึง สองร้อย ล้านปอนด์หลังจากที่มีรายงานว่าตัวแทนของบรูโน่ได้เดินทางไปที่กรุงริยาดและมีรายงานว่าการพูดคุยในครั้งล่าสุดช่วยเพิ่มโอกาสในการเซ็นสัญญากับตัวของบรูโน่ไปร่วมทีมนะครับและล่าสุดทางด้านพอสโคตำนานของแมนยูได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าตนไม่ได้รู้สึกกังวลใจเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ตัวของบรูโน่จะออกจากทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้านพอสโคได้กล่าวในรายการ The Overlap ว่าในตอนนี้มีการพูดถึงข้อเสนอระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวบรูโน่โดยที่ตัวของพอสโคเชื่อว่าข้อเสนอนี้บอร์ดบริหารของแมนยูจะไม่สามารถปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้นอกจากนี้ตัวของพอสโคยังวิจารณ์ตำแหน่งของบรูโน่ในทีมปีศาจแดงด้วยนะครับว่าเขายอมรับว่าตัวของบรูโน่เป็นนักเตะที่เก่งนะครับและเป็นคนที่แบกทีมมาโดยตลอดแต่ว่าตัวของพอสโคยังสงสัยนะครับว่าตำแหน่งที่แท้จริงของบรูโน่ในแผนการเล่นของอโมริมคือตัวของบรูโน่เล่นตำแหน่งไหนกันแน่ระหว่างกองกลางตัวรุกหรือว่ากองกลางตัวตามโดยที่สโคมองว่าการที่บรูโน่ยังไม่มีตำแหน่งที่ชัดเจนในทีมปีศาจแดงในยุคของอโมริมนั่นทำให้บรูโน่ถูกมองว่าเป็นคนที่ทำให้ระบบสับสนเกือบทั้งหมดเพราะตอนนี้ทีมไม่มีตำแหน่งสำหรับบรูโน่ และเมื่อมีข้อเสนอจำนวน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เข้ามาทำให้พอสโคคิดว่าทีมปีศาจแดงควรที่จะขายบรูโน่และรับเงิน หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มาสร้างทีมใหม่ให้กับรูเบนอโมริม โดยทางด้านผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งคนอย่างเจมี่คาราเกอร์ก็เห็นด้วยกับพอสโคผมอธิบายมาเสมอว่าบรูโน่เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์แต่ไม่ใช่นักเตะที่ยอดเยี่ยมและในฤดูกาลนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ในทีม เขาดูค่อนข้างบ้าตรงที่วิ่งไปทั่วทุกที่ในสนาม แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับเห็นด้วยกับแนวความคิดของพอสโคและเจมี่คาราเกอร์หรือไม่ที่บอกว่าบรูโน่ไม่เหมาะกับแผนการเล่นของรูเบนอโมริม และบอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงก็ควรที่จะขายบรูโน่ออกจากทีมนะครับหากว่าได้รับข้อเสนอจำนวนหนึ่งร้อยล้านปอนด์ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับส่วนตัวแอดมินก็แอบเห็นด้วยกับพอสโคอยู่นะครับเพราะจะสังเกตได้ว่ารูเบนอโมริมเองก็ยังไม่สามารถหาตำแหน่งที่ดีที่สุดของบรูโน่ได้เช่นเดียวกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อตีข่าวแมนยูเล็งดึงศิษย์เก่าอโมริมเสียบแทนหากบรูโน่ย้ายซบอันฮิลานสัปดาห์หน้าดูเหมือนว่าอนาคตของบรูโน่กับแมนยูไนเต็ดเริ่มสั่นคลอนอย่างหนักหลังมีรายงานว่าอันฮิลานพร้อมทุ่มไม่อั้นล่าตัวไปร่วมทีมซัมเมอร์นี้ล่าสุดสื่อฝอยทองได้แฉว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงได้เตรียมแผนสำรองเดินหน้าคว้าตัวเปโดรกอนซัลเวสตัวรุกฟอร์มฮอตจากสปอร์ติ้งลิสบอนศิษย์เอกของรูเบนอโมริมเข้ามาเป็นตัวแทนของบรูโน่โดยค่าฉีกสัญญาของกอนซัลเวสสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรแต่เชื่อว่าหากซื้อจริงจะสามารถต่อรองได้ล่าสุดอาโบล่าสื่อเมืองฝอยทองได้เผยว่าแมนยูไนเต็ดมีแผนคว้าตัวเปโดรกอนซัลเวสสตาร์ทีมสปอร์ติ้งเด็กเก่าของรูเบนอโมริมหากว่าพวกเขาต้องเสียบรูโน่ให้กับอันฮิลานในสัปดาห์หน้าหลังทีมจากซาอุดีอาระเบียขีดเส้นตายให้บรูโน่ตัดสินใจอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับโดยที่ตัวของบรูโน่กัปตันแมนยูกำลังถูกจับตามองอย่างหนักถึงอนาคตการค้าแข่งกับทีมปีศาจแดงว่าจะอยู่ต่อในฤดูกาลหน้าหรือไม่และจากสถานการณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ตัวของบรูโน่ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยข้อความชวนให้แฟนบอลคิดกันว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่ตัวของบรูโน่จะตัดสินใจย้ายไปขุดทองในซาอุดีอาระเบียและในกรณีที่ทีมปีศาจแดงมีอันต้องเสียบรูโน่ทางด้านอาโบล่าสื่อโปรตุเกสได้เผยว่าทีมปีศาจแดงก็ได้เตรียมรับสถานการณ์เอาไว้แล้วนะครับโดยพวกเขาจะหันไปดึงตัวเปโดรกอนซาเวสมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบหก ปีเข้ามารับหน้าที่แทนบรูโน่เพื่อนร่วมชาตินะครับโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่ากอนซาเวสตัวรุกของสปอร์ติ้งมีค่าฉีกสัญญาสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรแต่เชื่อว่าหากย้ายทีมจริงอาจจะสามารถต่อรองได้เนื่องจากตัวของกอนซาเวสเหลือสัญญาจนถึงแค่ปี สอง องพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น โดยที่ตัวของกอนซัลเวสมีผลงานที่น่าประทับใจโดยยิงไปได้ถึง แปดสิบเอ็ด ประตูและ ห้าสิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ นัดในทุกรายการตลอด ห้า ซีซั่นที่ผ่านมากับสปอร์ติ้ง อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าสปอร์ติ้งก็พร้อมที่จะปล่อยตัวกอนซัลเวสเช่นเดียวกันหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านยูโรซึ่งต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา แปดสิบ ล้านยูโรเล็กน้อย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูตั้งเป้าล่าตัวยามบิ๊กเชสจากอินเตอร์มิลาน ล่าสุดมีรายงานระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจดึงตัวยามบิชเชกกองหลังของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงน่าจะมีช่วงเวลาที่วุ่นวายในการพยายามดึงตัวนักเตะใหม่มาร่วมทีมในช่วงนี้เพื่อสร้างทีมใหม่ภายใต้การคุมทีมของกุนซือลูเบนอโมริม หลังจากที่ฤดูกาลก่อนทีมปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างย่ำแย่นอกจากกองหน้าที่ปืนฝืดแล้วกองหลังของทีมยังเอาแน่เอานอนไม่ได้และมีรายงานว่าลูเบนอโมริมต้องการที่จะเสริมทัพกองหลังรายใหม่เข้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกันตามรายงานล่าสุดจาก เอฟ ซี Internews สื่ออิตาลีได้ระบุว่ายามบิ๊กเชคกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีของอินเตอร์มิลานที่ตัวของนักเตะมีผลงานเล่นเกมรับโดดเด่นในระบบหลังสามเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทีมปีศาจแดงต้องการได้ตัวมาร่วมทีมนะครับเนื่องจากว่าจอห์นนี่อีแวนสองกองหลังของทีมเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมปีศาจแดงไปหลังหมดสัญญากับทีมซึ่งนอกจากแมนยูแล้วยังมีคู่แข่งร่วมลีกอย่างสเปอร์ก็สนใจคว้าตัวยามบิชเชคกองหลังชาวเยอรมันรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกัน โดยทางด้านอินเตอร์มิลานลังเลที่จะขายกองหลังรายนี้ออกจากทีมนะครับเนื่องจากตัวของยามบิชเชคสามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้แต่ทว่าคอร์สออฟไซด์สื่อสายตลาดนักเตะได้รายงานว่าทีมงูใหญ่ยินดีที่จะปล่อยตัวดาวเตะรายนี้หากมีข้อเสนอประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เข้ามาให้พิจารณาสำหรับกองหลังส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไม่ค่อยจำเป็นในตอนนี้ทีมของเราจำเป็นที่จะต้องเสริมกองหน้าก่อนแล้วต่อจากกองหน้าก็ควรที่จะเป็นผู้รักษาประตูและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมิถุนายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink that'll put me in the right mood. eighty proof's gonna.